วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาที่เป็นเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ เราเรียนแค่บวกกับลบใช่ไหมลูก ดังนั้นโจทย์ปัญหาที่เราจะเจอมีแค่2เครื่องหมายค่ะ เรามาวิเคราะห์กันว่า เอ๊ะ โจทย์ข้อนี้เป็นการบวกหรือการลบ คนที่จะเก่งคณิตศาสตร์ บวกลบอย่างเดียว ถ้าเกิดในชีวิตจริงยังไม่ถือว่าเก่ง เพราะว่าถ้าเกิดไปเจอโจทย์ข้างนอกเฮ้ยฉันจะต้องทอนเงินเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปบวกหรือลบเฮ้ยฉันจะต้องหาเงินเพิ่มเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเอาไปบวกหรือลบ วิเคราะห์โจทย์ไม่ได้ก็ยังไม่เก่ง ดังนั้นถ้าใครอยากเก่งคณิตต้องตั้งใจเรียนเรื่องนี้ เพราะว่าจะแยกได้ว่าโอ้เจอโจทย์ข้อนี้บวกแน่ ข้อนี้ลบแน่เลย แล้วเราก็ค่อยไปแสดงวิธีทำเอา ถ้าวิเคราะห์โจทย์ได้ แก้ปัญหาได้หมด มันก็คือการที่เราหาคำตอบของโจทย์ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะเล่นเกมนะ เล่นเกมมีอยู่ว่ากติกาก็คือ ครูจะให้นักเรียน เตรียมดินสอ ใครไม่มีดินสอบ้าง ดินสอนี้ให้ถือว่าเป็นการบวก และไม้บรรทัด มีใครไม่มีไม้บรรทัดไหมคะ ไม้บรรทัดให้ถือว่าเป็นการลบ มีสองเครื่องหมายดินสอกับไม้บรรทัด นะ เตรียมไว้เลยค่ะ หยิบขึ้นมา
เล็กแต่ก็เจ๋งมาก ไม่มี
ดินสอกับไม้บรรทัด คราวนี้นักเรียนมีโจทย์ในหนังสือ ครูแจกหนังสือให้นักเรียนทุกคน นักเรียนที่เรียน on hand เดี๋ยวครูจะปรับกล้องเพื่อให้นักเรียนเห็นในหนังสือ แล้วนักเรียนก็อ่านตามเพื่อนๆไป เมื่ออ่านโจทย์แต่ละข้อเสร็จให้เรียนคิดไว้ในใจว่าเฮ้ยข้อนี้น่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเป็นบวกคำตอบมันต้องเป็นยังไงคะ มากหรือน้อย
น้อย
ถ้าเราบวกคำตอบจะมากขึ้นหรือจะน้อยลง
มาก
มากขึ้นค่ะ ถ้าอ่านโจทย์แล้วโหข้อนี้ตัวเลขมันต้องเยอะขึ้นนะ แสดงว่าต้องเป็นการบวก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการลบคำตอบมันจะทำไมคะ
น้อย
น้อยลง การลบคำตอบจะน้อยลง ถ้าอ่านแล้วอุ้ยมันต้องน้อยกว่าเดิมนะ มันก็จะเป็นการลบนะคะ ดังนั้นการลบ ถ้ามั่นใจว่าเป็นการลบ ให้ยกอะไรขึ้น
ไม้บรร
ไม้บรรทัดขึ้นมา ยกไม้บรรทัดของนักเรียนขึ้นมา ยกไม้บรรทัดของเรียนขึ้นมา ถ้าครูบอกว่าเตรียมนักเรียนก็หยิบไว้สองมือก่อนดินสอกับไม้บรรทัดพอครูบอกว่ายกถ้าข้อนั้นเป็นการลบนักเรียนก็ยกขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการคิดว่าในใจว่าเป็นการบวกก็ต้องยกอะไรขึ้นมา ดินสอโอเคไหมคะเราจะไม่ เฮ้ยฉันหยิบปากกาเตรียมไว้ เพื่อนก็จะมอง เพื่อนก็จะมองแล้วเพื่อนก็จะไม่ได้คิด บางคนรอมองเพื่อนไม่ยอมคิดเองได้ความรู้ไหมคะ
ไม่ได้
บางคนกำลังจะยกไม้บรรทัดและแต่เห็นเพื่อนยกปากกาเอ้ยเปลี่ยน แบบนี้ซื่อสัตย์ไหมคะ
ไม่
ดังนั้นคิดว่าเป็นการบวกก็ยกบวกคิดว่าลบก็ลบ เด็กดีต้อง
ซื่อ
ซื่อสัตย์โอเคนะคะไม่มีการรอให้เพื่อนยกก่อนแล้วค่อยยกใครยกช้าถือว่าฟาว เข้าใจกติกาไหมคะ ครูขอดูคนกลุ่มหนึ่งหน่อยค่ะ ไหนคนกลุ่มหนึ่งมีหนึ่งคนเหรอคะสองคน สามคนต่อไปคนของกลุ่มสองค่ะ หนึ่งคนสองคน สามคนจันนฤทธิ์อินทิราสี่คนคนของกลุ่มสามค่ะ โอ้สูสีมี3 4 3กติกาครูมีอยู่ว่า มี3กลุ่มใช่ไหมลูก ทุกข้อ จะได้คะแนนเต็ม10ค่ะ ถ้ามีคนผิด1คนก็จะเหลือ9คะแนนผิด2คนก็จะเหลือ8คะแนน ผิด3คนก็จะเหลือ7คะแนนถูกทุกคนก็จะได้10คะแนนเข้าใจไหมคะในกลุ่มนั้น หยิบไม้บรรทัดมาเอาลูกบนโต๊ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะเตรียมนะ เตรียมนะคิดก่อนไม่ต้องบอกกันเด็กดีต้อง
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์โอเค ดูโจทย์ข้อที่1ออนแฮนอ่านตามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวครูปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนๆที่บ้านจะได้ อ่านได้ด้วย อ่านโจทย์ข้อที่1พร้อมๆกันค่ะ1 2 3เมื่อพศเราอ่านเต็มๆว่าพุทธศักราช1 2 3เมื่อพุทธศักราช
เมื่อพุทธศักราช 2551 ประเทศไทยมีประชากรชาว
31,255,869 คน และมีประชากรหญิง 32,133,861 คน พุทธศักราช 2551
ประเทศไทยมีประชากรทั้งหมดกี่คน
คิดว่าเป็นการบวกหรือการลบนะ คิดในใจไม่ต้องตอบค่ะ ถ้าบวกให้ยกดินสอยังไม่ต้องยกนะคะ ถ้าลบให้ยกไม้บรรทัด เตรียมวางมือไว้ที่โต๊ะค่ะ หยิบของทั้งสองอย่างค่ะ หยิบของทั้งสองอย่างไว้ค่ะ แต่ยกแค่อย่างที่เราคิดนะคะ ไม่ต้องยกมาสองมือนะ พร้อมแล้ว ถ้าบวกยกอะไรนะ
ดินสอ
ประชากรจะมีทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดกี่คน แสดงว่าเลขมันต้องเยอะขึ้นหรือน้อยลงนะ เตรียมแล้ว ยกค่ะ อ้าวมีทั้งดินสอทั้งไม้บรรทัด ประชากรจะมีทั้งหมดกี่คน แสดงว่าเลขมันต้องเยอะขึ้นหรือน้อยลง
เยอะขึ้น
เป็นการ
บวก
ข้อนี้เป็นการบวกค่ะ
เย้
ขอถามหน่อย คุณต้าอยู่กลุ่มไหนครับ กลุ่มหนึ่ง คุณคนที่ผิดคุณแม็กอยู่กลุ่มไหนครับ สาม กลุ่ม3ได้8กลุ่ม2ได้10และกลุ่ม1ได้9ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนคะคนเราผิดพลาดกันได้ไหมป.4 คนเราผิดพลาดกันได้ไหม
ได้
เวลาเราผิดเราอยากให้เพื่อนว่าเราไหมคะ
ไม่
พอเพื่อนว่าเราเรารู้สึกดีใจหรือรู้สึกยังไง เสียใจเหมือนกันค่ะ เพื่อนก็ไม่ได้อยากจะผิด ทุกคนอยากได้คะแนนหมด แต่แค่เขาคิดผิด ดังนั้นอย่าไปต่อว่าเพื่อนให้นึกถึงเวลาเราผิด เราก็ไม่อยากให้เพื่อนว่าเราใช่ไหมคะ นะ ไม่ต้องว่ากัน คนที่ทำผิดข้อต่อไปก็ต้องตั้งใจมากกว่าเดิม คิดดีๆทำไมข้อนี้ ข้อที่สองพร้อมนะ อ่านโจทย์ข้อที่สองค่ะ 1 2 3
ปีที่แล้วพ่อมีรายได้
378,000 บาท
ปีนี้พ่อมีรายได้
มากกว่าปีที่แล้ว 30,500 บาท ปีที่แล้วปีนี้พ่อมีรายได้
เท่าไหร่
โอ้ ปีที่แล้วพ่อมีรายได้ 300,000 กว่าบาท เราเปลี่ยนตัวเลขดีกว่า เปลี่ยนให้เป็นเลขง่ายๆ เปลี่ยนเป็นเลข1กับเลข5ถ้าเลขเยอะก็ให้เปลี่ยนเป็นเลข5ถ้าโจทย์เป็นเลขน้อยก็ให้เปลี่ยนเป็นเลข1ฟังดีๆ ดูโจทย์ตามครู ปีที่แล้วพ่อมีรายได้ เปลี่ยนเป็นเลขอะไร5 บาท ปีนี้พ่อมีรายได้มากกว่าปีที่แล้ว1 บาท แสดงว่าปีนี้ต้องมีกี่บาท ปีที่แล้วมี5 บาท ปีนี้มีมากกว่าปีที่แล้วอยู่1 บาท แสดงว่าปีนี้ต้องมีกี่บาท คิดค่ะ ถ้าตอบ6 บาทแสดงว่าเป็นการบวก แต่ถ้าตอบ4 บาทแสดงว่าเป็นการลบ เราจะเปลี่ยนตัวเลขเพื่อวิเคราะห์โจทย์ ปีนี้จะมีรายได้เท่าไหร่ ในเมื่อปีนี้มีมากกว่าปีที่แล้ว เตรียม พร้อมแล้ว ยกค่ะ อ้าว อย่าช้า อย่าช้า อ้าว อย่าช้า อย่าช้า ปีที่แล้วมีรายได้4 บาท ปีที่แล้วมีรายได้4 บาท ปีนี้มีรายได้มากกว่าปีที่แล้ว1 บาท แสดงว่าปีนี้ต้องมีกี่บาท
6 บาท
6 บาทใช่เปล่า ต้องเอา4เอ้ย ต้องเอา5ไปรวมกับ1กลายเป็น
6
6 ข้อนี้เป็นการ
บวก
บวกค่ะ
เย้
ต้าอยู่กลุ่มไหน กลุ่ม1ได้9หนูอยู่กลุ่มไหน กลุ่ม3ได้9กลุ่ม2ยังได้10อยู่นะคะ ตาตั้งใจฟังครูพูดให้ดีๆนะ อ่านโจทย์ข้อที่3พร้อมๆกันค่ะ 1 2 3
วัฒนาได้รับเงินเดือนเดือนละ 55,620 บาท ในเดือนนี้เขาได้รับเงินเดือนกับเงินพิเศษรวม 111,240 บาท
วัฒนาได้รับเงินพิเศษกี่
วัฒนา ได้รับเงินพิเศษ กี่บาท
ว้าว วัฒนาได้รับเงินพิเศษกี่บาท เงินเดือนอะ50,000ในเดือนนี้เขาได้เงินเดือนรวมกับเงินพิเศษเป็นแสนกว่า ถามว่าเป็นเงินพิเศษกี่บาท เปลี่ยนเลขค่ะ จริงๆแล้วได้เงินเดือนกี่บาท เปลี่ยนเลขเป็นกี่บาท 1 บาท ฟังนะ ฟังนะ ได้เงินเดือน1 บาท พอเอาไปรวมกับเงินพิเศษกลายเป็นกี่บาท 5 บาท ถามว่าเงินพิเศษที่เอามารวมคือกี่บาท ข้อนี้งงนิดหน่อยแต่ตั้งใจคิด เงินเดือนมี1 บาท พอเอาไปรวมกับเงินพิเศษกลายเป็น5 บาท ถามว่าเงินพิเศษที่เอามารวมอ่ะกี่บาท เตรียม พร้อมแล้ว on hand ตอบด้วยนะคะว่าคิดว่าเป็นการบวกหรือการลบ ระวัง ยกค่ะ เอามีทั้งบวกทั้งลบ มีทั้งบวกทั้งลบซื่อสัตย์นะจำของตัวเองไว้นะว่าตัวเองตอบว่าอะไรนะ เงินเดือนมีอยู่1 บาท พอเอาไปรวมกับเงินพิเศษแล้วได้5 บาท คำถามถามว่าเงินพิเศษกี่บาท ที่รวมกับ1แล้วได้ 5ต้องเป็นอะไรคะต้องเป็นกี่บาท
ต้องเอาเงิน ต้องเอาเงินเดือนมาลบกับเงินที่ได้เดือนนั้นอะเท่ากับเงินพิเศษ
ต้องเอาเงินรวมไปลบกับเงินเดือน กลายเป็นเท่าไหร่บาท ต้องกลายเป็นเท่าไหร่บาทเงินพิเศษ
สี่
4 บาทคำตอบข้อนี้เป็นการลบค่ะ
เย้
มีคนโดนหลอกเยอะมากเลยไหนคะ อยู่กลุ่มไหนคะกลุ่ม1กลุ่ม2
กลุ่ม
กลุ่ม3
กลุ่มสาม กลุ่มสาม
กลุ่มนักเรียนคิดให้ครูกลุ่ม1ผิดกี่คน
สองคน
2 คนได้8กลุ่ม2ผิดกี่คน
หนึ่ง
1 คนได้9กลุ่ม3ผิดกี่คน
สอง
2 คนได้8โอเคค่ะ
เกมเก้าไป
ตั้งสติตั้งสติ
ต้าต้องตั้งสติให้มากๆ
อ้าว ตาตั้งข้อ4ค่ะ
ค่าที่ดินราคา1,500,000 บาท ค่าก่อสร้างบ้านราคา900,000 บาท ที่ดินราคามากกว่าค่าก่อสร้างบ้านกี่บาท
โอ้เปลี่ยนเลขค่ะ เปลี่ยนเลขค่ะ ถ้าที่ดินราคากี่บาทดี กี่บาทดี ถ้าที่ดินราคากี่บาท
ห้า
5 บาทเปลี่ยนเป็นเลข5สร้างบ้านราคากี่บาท
หนึ่ง
1 บาทที่ดินราคา5 บาทนะสร้างบ้านราคา1 บาท ครูถามว่าที่ดินมากกว่าบ้านอยู่เท่าไหร่ มากกว่าบ้านอยู่เท่าไหร่เนี่ย5 กับ 1มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ <coughs> มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ที่ดิน5สร้างบ้าน1มันมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่นักเรียนตอบคำถามก่อนในใจ5มากกว่า1อยู่เท่าไหร่5มากกว่า1อยู่เท่าไหร่ถ้านักเรียนบอกครูว่า5มากกว่า1อยู่4แสดงว่าเป็นการลบ ถ้านักเรียนบอกว่า5มากกว่า1อยู่6แสดงว่าเป็นการบวก เตรียม ระวัง ยกค่ะ อ้าวยกอะไรเนี่ย เป็นการลบ ถ้าไม้บรรทัดถ้าดินสอเป็นการบวก ข้อนี้ฟังนะคะ มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ต่างกันอยู่เท่าไหร่ เป็นการลบค่ะ
เย้
เป็นการลบวิทยาอยู่กลุ่มไหนคะ
สอง
กลุ่ม2ได้9ที่เหลือได้4กับ4โอเคค่ะฟังครูพูดตามมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่
มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่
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 น้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่
น้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่
ต่างกันอยู่เท่าไหร่
ต่างกันอยู่เท่าไหร่
เป็นการลบ
เป็นการลบ
เอาใหม่มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่
มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่
น้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่
น้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่
ต่างกันอยู่เท่าไหร่
ต่างกันอยู่เท่าไหร่
เป็นการลบ
เป็นการลบ
โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5ข้อที่5โอ้ย ออนแฮนด์ดูตามไปด้วยนะลูกแล้วก็อ่านแล้วก็คิดตามว่าเป็นการบวกหรือการลบ ข้อที่5อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ1 2 3
ปานีซื้อบ้านหลังหนึ่งโดยจ่ายเงินล่วงหน้าไป 195,000 บาท
และจะต้อง
ผ่อนชำระ
อีก 1,500,000 บาท บ้านหลังนี้ราคา
เท่าไหร่
เปลี่ยนเลขค่ะ ปราณีจ่ายเงินล่วงหน้าไปเท่าไหร่คะ เปลี่ยนเลขค่ะ
195,000 1
เปลี่ยนเลขค่ะ
1
1 บาท เลขน้อยเปลี่ยนเป็นเลข1ปราณีจ่ายเงินล่วงหน้าไป1 บาท แล้วก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก
5
5 บาท ถามว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ มีสมาธิด้วย จ่ายก่อนแล้ว1 บาท แล้วไปจ่ายอีก5 บาท ถามว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่
โอ้
ถ้านักเรียนคิดว่าบ้านหลังนี้ราคา4 บาทก็เป็นการอะไรคะ
ลบ
ลบแต่ถ้าบ้านหลังนี้ราคา6 บาทก็เป็นการอะไรคะ
บวก
พร้อม เตรียม ยกค่ะ วิทยา มั่นใจในตัวเองไม่ต้องมองเพื่อน ไหนคะ ข้อนี้ บ้านต้องราคา
6 บาท
6 บาทเป็นการบวกค่ะ เพราะอะไรคนที่ผิดปรบมือ1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง นักเรียนดู โอ้ย นักเรียนดู นักเรียนที่เรียน on hand นะคะ นักเรียนดูโจทย์ทั้งหมดมี 12 ข้อนะคะ ให้นักเรียนฝึก วิเคราะห์โจทย์นะลูก วิเคราะห์โจทย์ว่าแต่ละข้อเนี่ยเป็นการบวกหรือการลบนะคะ ถ้าเกิดว่าดูไม่ทันนักเรียนก็ stop วิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ลองฝึกวิเคราะห์โจทย์ว่าเป็นการบวกหรือการลบ แล้วก็ทำการบ้านในใบงานส่งครูนะคะ